ข่าวใหญ่มาแล้ว ใครที่รอคอยอยู่เตรียมตัวให้พร้อม เพราะพรุ่งนี้เป็นต้นไปโครงการ คนละครึ่งพลัส จะเปิดให้คุณสั่งอาหารอร่อยๆ ผ่านแอปพลิเคชัน ฟู้ดเดลิเวอรี ได้แล้ว ใช่แล้วอ่านไม่ผิดแน่นอน แต่ก่อนจะดีใจกันไปมากกว่านี้มาดูกันว่ามีอะไรที่ควรรู้บ้าง เพราะถ้าพลาดไปอาจจะเสียสิทธิ์ได้ง่ายๆเลยนะ ปลัดกระทรวงการคลังนายลวรรณแสงสนิทได้ออกมาประกาศข่าวดีว่า ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปโครงการ คนละครึ่งพลัส จะขยายขอบเขตการใช้งานให้ครอบคลุมถึงการสั่งอาหารและเครื่องดื่มผ่านแอปพลิเคชัน ฟู้ดเดลิเวอรี ชั้นนำถึง สี่ รายด้วยกันได้แก่ Grab Lineman Shopee และ Robinhood ใครถนัดแอปไหนก็เลือกใช้ได้ตามสบายเลย โดยสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ หกโมงเช้า หกนาฬิกา ไปจนถึง สามทุ่ม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ของทุกวันจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อน ฟังดูดีใช่ไหมล่ะ แต่ยังมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ต้องใส่ใจนะ เพราะการใช้งานผ่านแอป ฟู้ดเดลิเวอรี นั้นจะต้องเริ่มต้นผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตัง ก่อนเสมอจากนั้นค่อยเชื่อมโยงไปยังแอป ฟู้ดเดลิเวอรี ที่คุณต้องการสั่งอาหารอย่าลืมขั้นตอนนี้เด็ดขาด ตอนนี้มีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่านแพลตฟอร์ม ฟู้ดเดลิเวอรี แล้วกว่า เจ็ดหมื่น ร้านค้า และถ้ารวมกับร้านค้าทั่วไปที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส อยู่แล้วกว่า แปดแสนหกหมื่นสี่พันสามสิบเก้า ราย จะมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการรวมกันมากกว่า เก้าจุดสาม แสนรายเลยทีเดียวเยอะขนาดนี้รับรองว่ามีร้านอร่อยๆให้เลือกเพียบแน่นอน และกระทรวงการคลังก็ยังเปิดให้ร้านค้าสมัครเข้าร่วมโครงการได้เรื่อยๆจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้คาดว่าจะมีร้านค้าเข้าร่วมมากกว่านี้อีกแน่นอน เพราะกระแสตอบรับของโครงการคนละครึ่ง พลัส ดีมากๆโฆษกกระทรวงการคลังนายวินิตวิเศษสุวรรณภูมิได้เปิดเผยตัวเลขล่าสุดณวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าโครงการคนละครึ่ง พลัส มียอดการใช้จ่ายรวมแล้วถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดหกศูนย์ ล้านบาท โดยมาจากประชาชนที่ใช้สิทธิ์ไปแล้วถึง สิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ล้านราย แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายเอง เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ดหก ล้านบาท และเงินที่รัฐบาลช่วยจ่าย เก้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำคัญมาก สำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่เคยใช้จ่ายเลยสักครั้งกระทรวงการคลังเน้นย้ำว่าคุณจะต้องเริ่มใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาเท่านั้น ถ้าเลยกำหนดนี้ไปจะถูกตัดสิทธิ์ทันที อย่าลืมข้อนี้เด็ดขาด นอกจากนี้ยังมีร้านค้าอีกประมาณ สี่หมื่น รายที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว แต่ยังไม่ได้กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขในแอปพลิเคชัน ถุงเงินทำให้ยังไม่สามารถรับสิทธิ์จากประชาชนได้กระทรวงการคลัง จึงขอความร่วมมือให้ร้านค้ากลุ่มนี้รีบดำเนินการโดยด่วน เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการเพิ่มยอดขาย คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการขยายโครงการคนละครึ่ง พลัส ให้ครอบคลุมถึงฟู้ดเดลิเวอรีจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหน และคุณมีร้านอาหารเด็ดๆที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปใช้สิทธิ์กันบ้างไหม ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์เลย